10 ล้าน 100 ล้านก็บ่เหลือ ถ้ายังมีหัวใจมุ่งมั่นฮักแต่ครอบครัว ไว้ใจแต่ผู้อื่นบ่มีการวางแผนชีวิตนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ จากคอมเมนต์เนาะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนมันจะจนใจเอง เงินทองบ่เข้าไผออกไผ ชีวิตเฮาวัยเกษียณเนาะเฮาต้องพินิจพิจารณาเอามันให้พอดี หลาย ๆ คนคอมเมนต์มาถูกต้องนะคะถูกทั้งหมดเนาะ ก็เพราะว่าในมุมมองของแต่ละคนนะคะ 30 ล้านบาท 10 ปีเงินสดหมดเกลี้ยง เหลืออยู่แค่บ้านหลังเดียว 2 ชั้น ถนน บ้านพักต่างจังหวัดอาคารพาณิชย์เป็นห้องเช่าสรุป ใช้เงินสดประมาณปีละ 2 ล้าน หมดไปกับการใช้เหลือให้ยืมแล้วหายหายหายไปหมดไม่ได้คืนนะคะเนาะอันนี้เป็นประสบการณ์ของพี่ๆนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะคนที่จัดแจงชีวิตได้โชคดียายจ๋าขอฝากเข้ามานะเล่าเรื่องเนาะให้แนวคิด วางแผนชีวิตยังไงของคุณเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่ๆที่กำลังจะเดินทางกลับบ้าน เอาจริงนะเมืองไทยคือสวรรค์นะคะของการปลดเกษียณเกษียณนะคะของยายจ๋าก็เช่นกัน เมืองไทยคือสวรรค์ถ้ารู้จักอยู่จักกินจักใช้และบริหาร เมืองไทยมีความสุขที่สุดในอาหารการกินและความครอบครัว แต่หลายๆคนนะคะการมาอยู่เมืองนอกมันก็จะมีความผูกพันยายจ๋าก็เช่นกันอ่ะคิดง่ายๆในระบบย้อนหลังเลยว่าตอนนี้ชีวิตในเมืองไทยคือครอบครัวคือพี่น้องเหลือแต่แม่นะพ่อก็ไม่อยู่แล้ว ในอนาคตข้างหน้าแม่อาจจะไปก็เหลือแต่พี่แต่น้อง แต่ความสุขความคิดของเราก็ยังอยากไปไปมามาไม่ตัดขาดในต่างแดน เพราะชีวิตครอบครัวยายจ๋าคือลูกหลานอยู่ต่างแดนหนึ่งเราจะต้องคิดและคำนวณว่าวัยเกษียณเงินเดือนเราเท่าไหร่ ใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะการวางแผนตรงนี้เราต้องมี2นะคะชีวิตรุ่นนู้นนะหลายๆคนบอกว่า งอตีนงอมือ ไม่รู้จักใช้หาเงินต่อยอดใช้เงินเก่ามันก็หมดสิไม่เหลือนะคะถูกต้องแต่คนที่มาอยู่เมืองนอกนานๆความคิดไม่ทันเขา ป้าเขาหมดเพราะก็คิดจะไปต่อยอดนะคะลงทุนคนไหนว่าดีก็เอาเรามีทุนนะคะพี่น้องลูกไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยนะลงทุนทุนหายกำไรไม่โผล่นะคะกำไรไม่โผล่มันถึงได้เกิดแบบนั้นนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งอยากฝากบอกทุกคนว่า เรื่องของป้าที่เอามาฝากให้ยายจ๋าพูดเนี่ยฝากเป็นวิทยาทานให้กับยายจ๋าเป็นหนึ่งละหนึ่งคนละนะคะแล้วก็ให้กับน้องๆให้กับพี่ๆที่ คิดจะไปเกษียณเนาะอย่าย้ำซ้ำเติมกันเลยนะคะถูกทุกคำถามถูกทุกคอมเมนต์ที่บอกว่าโง่เองไม่รู้จักคิดไม่รู้จักบริหารเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะไว้ใจทางวางใจคนไม่ได้เราต้องใช้หัวคิดเราต้องมีความคิดเราต้องลงมือเองนะคะแต่รุ่นนู้นแล้วอะนะรุ่นเกษียณแล้วอะให้คิดดู เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถอยหลังเปรียบเทียบให้กับพวกเราที่จะได้ประโยชน์นะคะสำหรับยายจ๋าเช่นกันที่จะได้ประโยชน์ว่าเราจะคิดและคำนวณยังไงและระหว่างการเดินทางก็คือช่วงที่เราอยู่ต่างแดนยังทำงานได้ยังเก็บเงินได้ยังช่วยเหลือครอบครัวได้ นะคะนี่ดูแล้ววัดด้วยตัวเองทุกๆครอบครัวนะคะมีปัญหา กันทุกคนแต่เราจะหลีกเลี่ยงแบบไหนที่จะไม่ให้ครอบครัวพัง นะคะจะไม่ให้พี่น้องรังเกียจ ให้เขานึกถึงว่าเนาะถึงเวลาแล้วนะเขาต้องยืนได้ด้วยตัวเองอันเนี้ยยายจ๋าย้ำคิดย้ำทำถอยหลังมาจากประสบการณ์ที่พี่ๆป้าๆแม่ๆเอามาฝากไว้แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองนะคะ ใจเหรอ ทุกคนยายจ๋าเชื่อเลยอยากรักษาทุกคนไว้เพราะเราบรรดาคนอยู่ต่างแดนเนี่ยไม่ว่าหญิงชายมาทำงานในต่างแดนเนี่ยคิดถึง และรักห่วง คนทางบ้านไม่ว่าลูกแม่พี่น้องครอบครัว เป็นหน้าเป็นตาของครอบครัวอันนี้ก็หนึ่ง นะคะหลายคนบอกชอบอวดนี่ ใช้เงินแบบนี้ จุดไฟกินเหรอนะคะ <laughs> ถ้ากินคนเดียวนะมันกินไม่หมดหรอกพี่น้อง นะคนเราก๋วยเตี๋ยวชามเดียว แต่อย่าลืมนะ ความที่เรารักครอบครัวเราเคยทำถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราจะต้องถอยหลังว่าเวลาเรากลับไปอยู่จริงๆเราจะทำเหมือนไปเที่ยวไม่ได้ คำนี้ยายจ๋าย้ำบอกพี่น้องบอกแม่บอกลูกหลานเสมอว่ายายจ๋ากลับบ้าน ปีหนึ่งปีหนึ่งไปเที่ยวนี่บอกเลยนะว่าหมดนะ 200,000 300,000 ไม่เกี่ยวกับค่าตัว แต่ มันก็เหมือนกับว่าโอ้มาเมืองนอกรวยมาจากเมืองนอกรวยใช่ไหมแต่สำหรับมุมมองเจจ๋ากับสามีทั้งครอบครัวนะคะ คือ มันเป็นเวลา holiday และไปมีความสุขเงินที่เราไปมีความสุขคือไม่ได้มาเบียดเบียนส่วนที่เก็บยามแก่เฒ่า นะคะ แต่ก็มีคำพูดย้ำเสมอว่าที่รักนะสามีกับยายจ๋าจะคุยกันเลยว่าถ้าเราไปอยู่จริงๆเราทำอย่างนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องเข้าใจ ยายจ๋าจะย้ำเสมอกับคำนี้ นะเวลาเราไป holiday เราคือ เรามีความสุขกับครอบครัว ยายจ๋าไม่ได้ไปแจกเงินใครนะคะคือมากินด้วยกันมาอยู่ด้วยกันเฮฮานะคะเที่ยวด้วยกันบ้างตามภาษาเทศกาลที่มีแค่นั้นนะ หัวใจสำคัญคือพ่อกับแม่ พี่น้องเราช่วยเวลาจำเป็น ยายจ๋าขอบอกเลยนะว่าทุกๆคนเนี่ยจุดเริ่มต้น5ปีแรกเนี่ยเราทุ่มเทเต็มที่แล้วกับทุกคน หลังจากนั้นเราก็ต้องถอยหลังกลับมา save ตัวเองนะพ่อแม่คือหัวใจสำคัญนะอันนี้ย้ำทุกวิดีโอเลยยายจ๋าขอบคุณพ่อแม่ยายจ๋าที่มีใจเป็นธรรมนะคะเป็นกลางที่ไม่เบียดเบียนหรือเป็นสื่อกลาง ดูดเงินจาก เมียฝรั่งคือตัวยายจ๋าให้กับพี่กับน้องนะคะเขาจะมีคำถามเสมอเขาจะพูดเสมอว่าเล่าเรื่องปัญหาของน้องทุกคนให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเราอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมเราอย่าคิดวิ่งทำให้แม่ มีความสุขถ้าเราทำไม่ได้ย้ำ นะคะการที่คนแก่เล่าเรื่องลูกทุกคนเพราะเขาห่วงเขารักลูกทุกคนแต่ เราคือคนเก่งไงเขาห่วงเราน้อยกว่าเขาไงพอนานเข้าความผูกพันหายพอเคยได้จากคนนี้ โอเคคนนี้ผ่านเหลือคนนี้คนนั้นผ่านคนนี้ผ่านคนนี้ผ่านเสร็จไม่ได้คนที่โดนยุใส่ก็คือแม่แม่อารมณ์ขึ้นก็ลงซี่เหล่า นะคะนี่คือหัวใจเนาะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ นะเราต้องตัดบทเลยบาปคือบาป ให้แม่ได้รู้เจ็บคือเจ็บการที่เราโต้ตอบแม่ว่า ไม่ได้นะแม่ไม่มี ถ้าตัวแม่โอเคลูกหลานไม่เกี่ยว มันจะบาปก็ให้มันบาปไปพี่น้องขา เพราะเราต้องช่วยเหลือตัวเองเราต้องดูก่อนว่าในกระเป๋าเราเนี่ยมันมีเท่าไหร่ มันหนาพอหรือยังหรือว่ามันมีแค่เศษเหรียญแล้วเราล่ะ เมื่อไหร่เราล้มใครล่ะที่จะยื่นให้เรา นะฮะเพราะเราเป็นคนให้ เมื่อไหร่ที่เราไม่มีแรงล่ะ ใครล่ะแม้กระทั่งแม่ก็ช่วยเราไม่ได้ อ่ะเอาง่ายๆสมมติเนาะว่าพ่อแม่มีที่ทางเราช่วยเหลือพี่น้องทุกคนก็ตามนะคะปุ๊บปั๊บเราเป็นอะไรกล้าไหมว่าพ่อแม่จะขายที่นั้นมาช่วยเราน่ะคนเดียวนะ นับไหมว่าเงินที่เราส่งมา 20-30 ปีเนี่ย มากกว่าราคาค่าที่ที่เขาจะขายมาช่วยเราไม่มีใครยอมเสียในส่วนที่เขาได้ ชัดเจน นะฮะมีแต่เขาจะเอาในส่วนที่หวังจะได้เท่านั้นอันนี้พูดความจริงและความ จริงต้องยอมรับ คิดแล้วก็ไม่ต้องเข้าข้างตัวเองนะคะมีคอมเมนต์หนึ่งโอ้ยตอนนี้บ่นหมดแรงเดี๋ยวใจดีมีเงินขึ้นก็ให้เขาคือเก้าอันนี้ก็อีกข้อหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่เข็ดเงินไม่มียันเกษียณขนาดนี้แล้วคำนี้ถ้าป้าไม่เข็ดก็ไม่มีใครจะช่วยได้เพราะยายจ๋าก็แย่ป้าวันนี้ป้าเหนื่อยไงป้าเพิ่งกลับมาป้าหมดแรง เดี๋ยวอีกหน่อยลูกอ้อนโอ้ยอดได้บ่น้อ สันป้าก็หัวเราะ เฮ้อเนาะขอบคุณที่รู้ใจนะเพราะคนใจดีจะชอบโดนเอาเปรียบเสมอ นะคะแต่คนเราถ้ามันถึงขั้น หมดตัว12 ล้าน 5 ปีเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆที่เราไม่เคยเจอเอาจริงๆนะถ้าดูตัวเลขยายจ๋ามีนะคะแต่ดูเงินในบัญชีจริงๆ12 ล้านหาไม่ได้นอกจากขายบ้านหลังนี้ <laughs> ไม่ได้อันนี้เอาไว้เป็นสมบัติให้ลูกเต้าที่มันอยู่ที่นี่นะคะนะยายจ๋ากลับบ้านเนี่ยคงจิปาถะเนาะเข้าไร่เข้าสวนเฒ่าแก่ไป นะ เนาะการที่จะไปทำธุรกิจหรือไปลงทุนอะไรเนี่ยคงไม่มีอาจจะปลูกผักขายเช้าละกำละ10 20 30ค่าน้ำหมอกน้ำมันเข้าท่าไหม <laughs> นะชีวิตอะมันไม่แน่นอนหรอกความฝันทุกคนจริงๆแต่ทำไมทุกคนเปลี่ยนเบียนเบนความฝัน เบียนเบนความทุกข์ในหัวใจเพราะกลับไปมันเจอแต่เรื่อง เขาเรียกว่าหมดกับหมด เสร็จแล้วคำพูดกำลังใจ นะดุดาไม่ว่าพี่ไม่ว่าญาติโกโหติกานะคะแต่ละคนที่คุยกับยายจ๋าเนี่ย มันก็เลยเป็นพลังให้เรารู้สึกกลัว ยิ่งอยู่นานเขาเรียกว่าถอยมาอยู่เมืองนอกนานเนาะพอก้าวเข้าไปตรงนั้น ความผูกพันหายก็เลยทำให้คนไกลบ้านกลัวแล้วถอยหลังนะคะนี่คือมุมหนึ่งที่เขาเลือกเพราะหนึ่งความเจ็บของเขาที่เจอ ไม่ว่าเจอกับพ่อกับแม่ไม่ว่าเจอกับพี่กับน้องหลายสิ่งหลายอย่างที่ยายจ๋าฟังนะคะเพราะการอยู่เมืองนอกเอาจริงนะชีวิตเราตัวคนเดียวนะ รับผิดชอบตัวเองมีการดูแลรักษาอันนี้ยายจ๋าเห็นด้วยนะคะเมืองนอกเนี่ยอิสระ เพราะเราทำงานอยู่ที่นี่มีการันตีมีการดูแลมีนู่นมีนี่มีนั่นโดยที่ไม่ต้องมาจก เงินสดจ่ายแต่การไปอยู่เมืองไทยเนี่ยอย่าลืมว่ามันแพงนะคะค่าใช้จ่ายถึงแม้มีประกันต่างแดนก็ตามเราก็ต้องจ่ายสดก่อน การจ่ายสดก่อนที่จะมาเบิกคืนได้นะคะอันเนี้ย เรายายจ๋ากับสามีเนี่ยจะเป็นคนที่คอยคิดและคำนวณนะคะแต่มันก็ยังใช้เวลาแค่เพียงเราพูดแล้วคุยกันนะเพราะเลยอีก10 ปี ลูกชายอายุ21เนาะเราก็หายห่วงละ แต่โครงการของยายจ๋าเนี่ยสองตายายก็คือไปไปมามานะคะไปไปมามาเนาะแล้วแต่แค่บินไหว ถ้าไม่มีไหวบินไม่ไหวแล้วเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนั่นแหละค่ะชีวิตเนาะอย่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อย่ายึดมั่นถือมั่น ให้มากจนเกินไปมีโอกาสไปเราก็รักตัวเองและดูแลตัวเองอย่า เขาเรียกว่าอยู่เนาะ อย่างเลิศหรูเหมือนที่เราไปเที่ยว holiday มันเป็นไปไม่ได้นะคะเราจะต้องเตรียมพร้อมแล้วเจียมเนื้อเจียมตัวรักตัวเอง save เก็บเงินทองไม่เข้าใครออกใครอันเนี้ยนะคะไว้ใจใครไม่ได้เราต้องดูเท่านั้นอย่าบอกและอย่าคิดคำว่า เงินแค่นี้ไม่เป็นไรไม่ตายหาใหม่นะแต่กลัวจะตายถ้าไม่มีเงินนี่ลำบากชิบ เลยนะคะพี่น้องขา จริงๆเนาะขอบคุณทุกเรื่องราวขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆมีแต่แนวคิดดีๆเนาะแล้วก็ฝากย้ำนะคะคนวางแผนดีเนาะชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะคะมีโครงการแบบไหนมาแบ่งปันเพิ่มให้กับยายจ๋าด้วยจะได้เป็นวิทยาทานให้กับ ป้าๆเนาะพี่ๆที่กำลังใกล้เกษียณวางโครงการจะกลับเมืองไทยโอ้โหมาฟังเรื่องยายจ๋าพูดนี่บอกเลยว่าพี่กลัวเลยนะยายจ๋ากำลังจะไปปลายปีนี้อีก2 ปีนี้อะไรประมาณนั้นอย่ากลัวค่ะพี่น้องค่ะมันอยู่ที่ตัวเรา ตัวเราใจเราเงินเราอยู่ในกระเป๋าเรา รักษาไว้ดูแลเราให้เต็มที่พี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ไป นะฝนลงแล้ว